การปฏิบัติหลายอย่างเนี่ยมันมีคำถามอยู่ในใจที่คาใจมาตั้งแต่เด็ก เยอะพอสมควรนะครับก็อย่างเช่นนั่งสมาธิทำไมต้องนั่งหลับตา ในเมื่อ เฮ้ยจริงๆเราก็ถ้าอยากรู้ว่าเราลืมตาเราก็เห็นแล้วอะเราก็ได้ไม่ต้องอยาก ก็เป็นถามแบบคาใจมาตลอดจน จบโรงเรียนนายร้อยแล้วก็มาบรรจุที่ปืนหนึ่งนะครับที่กองพันทหารปืนใหญ่ที่หนึ่ง ก็มีโอกาสได้ปฏิบัติที่กระทรวงศึกษา ตอนนั้น
อันนี้ไปกระทรวงมาอ๋อไปกระทรวงเหรอ
เจอตั้งแต่ที่กระทรวงครับก็ไปปฏิบัติ ก็วันแรกก็ปฏิบัติแบบลืมตาทำให้ โอเค ไอ้คำถามคาใจตั้งแต่เด็กอะเราได้คำตอบแล้วว่าจริงๆอะเราไม่ได้ฝึก เราฝึก แต่เวลาเอาไปใช้จริงๆเราลืมตาใช้เราไม่ได้แบบหลับตาใช้อะเราลืมว่าเราใช้ในชีวิตประจำวันพอปฏิบัติอย่างเงี้ย
อืม
มันได้คำตอบแล้วก็ปัญหาทุกอย่างที่มันมีเนี่ย มันแก้ได้ด้วยวิธีนี้แล้วก็ใช้มาตลอด พอใช้มาตลอดก็ตั้ง ปณิธานไว้ว่าเมื่อไหร่ที่จะไปเป็น หัวหน้าไปเป็นผู้บังคับหน่วยไปเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เราสามารถ
อ่า
ให้คนเข้ามานั่งปฏิบัติได้นะก็จะนิมนต์หลวงพ่อไป
อืม
อันนี้ พอฟังน้องๆพูดแล้วก็
สุดยอดเลยเนาะ
รู้สึกโชคดีที่น้องเขาได้ปฏิบัติตั้งแต่เด็กก็ผมอะก็ลูกผมก็พามาปฏิบัติ
ใช่ไหม อืม
กับทั้งหมดนะครับก็ทั้งครอบครัวนะครับที่ มีโอกาสก็พามาปฏิบัติเจอใครรู้จักใครก็ พามาปฏิบัติทั้งหมดเพราะว่า ลองแล้วแล้วก็ ดีจริง วันแรกที่ผมเจอหลวงพ่อ
อืม
แม่ประเทืองนะ ให้การบ้านผมอันหนึ่ง ประโยคหนึ่ง ความคิดหรือความจริง อันเนี้ยผมใช้มาตลอด
อืม
ทุกครั้งที่ทุกครั้งที่มีอะไรที่แบบ มันไม่ปกติ ตั้งคำถามกับตัวเองเลยว่าความคิดหรือความจริง
อืม
สุดท้ายวิธีที่จะแยกได้ความคิดหรือความจริงก็คือการดูจิต พอดูจิตเราแยกได้แล้วอ๋อความคิด ความคิด เป็นของไม่เที่ยงไม่ใช่ของเรา
อืม
พอเราแยกได้เมื่อไหร่ที่เราแยกได้เราจะเข้าใจทันทีว่า โอเค ไอ้ที่เราทุกข์ทุกข์เพราะความคิดเราไม่ได้ทุกข์เพราะความจริงแล้วมันก็จะหายไปเลย แต่ อันนี้ ทำบ่อยๆเราจะใช้เวลาในการแยก
อ่า
สั้นหรือยาวแค่ไหนมันขึ้นอยู่กับประสบการณ์ มันเป็นทักษะเป็น skill ที่ยิ่งคนดูจิตบ่อยคนปฏิบัติ คนที่ทำบ่อยๆก็จะได้เปรียบก็เหมือนที่น้องบอกคือ ก็ ถอยกลับมาดูจิต
อืม
แป๊บเดียวถอยกลับมาแล้วก็ ทุกครั้งที่เรารู้ว่าลืมหลวงพ่อจะบอกว่าเมื่อไหร่ที่เรารู้ว่าลืมนั่นคือเรา มีสติแหละ
อืม
ก็คือกลับมาดูกลับมาดูเฉยๆเลยไม่ต้องคิดอะไรมาก ทุกอย่างมันจะเป็นความชำนาญที่จะติดตัวไปเรื่อยๆบางคนจะดูบางคน ไม่ดูเหมือนไม่ดู
อ่า
แต่ก็ เขาจะรู้ตัวเองว่าเขาดูอยู่ตลอดเวลา
อืม
การฝึกสมาธิที่ฝึกที่อื่นที่หลับตาเนี่ย มัน เวลาจะเอามาใช้จริงๆอ่ะมันใช้ไม่ค่อยได้ นะครับคือเราไม่สามารถเวลาที่มีเรื่องราวมีความทุกข์เข้ามาเราไม่ ก็ที่คุยเล่นกับพี่ๆเราไม่สามารถบอกเฮ้ยความทุกข์รอแป๊บนึง
เออเดี๋ยวไปนั่งหลับตาก่อน
ขอนั่งหลับตาก่อน เราจะเจอที่มันเข้ามาเลย
เออแล้วยิ่งเราแบบ
เพราะฉะนั้น
คุมกำลังพลเป็นทหารนี้มันมีเหตุให้ต้องตัดสินใจด่วน ปัจจุบันฉับพลัน
ดูจิตก่อน ดูจิตก่อน
อ่า
คือคิดอะไรไม่ออกดูจิตก่อนผม พัฒนาอะไรหลายอย่างหรือว่า ทำอะไรหลายๆอย่างเนี่ย พื้นฐานผมคือดูจิต
อืม
พอดูจิตแล้วมันถึงจะค่อยๆมีวิธีออกมาว่าเราจะทำอะไร
อืม
เมื่อเป็นผู้บังคับหน่วยที่ต้องดูแลลูกน้อง มันไม่ใช่แค่ดูแลลูกน้องมันดูแลครอบครัวดูแลเขาทุกอย่าง แล้วจะคิดจะพัฒนาจะทำอะไร ดูจิตก่อนตัวเอง แล้วผมก็นิมนต์หลวงพ่อหลวงลุงไปสอน ทุกคนก็จะได้ดูจิตทุกคนก็จะมีพื้นฐาน
อืม
ในการปฏิบัติหลังจากนั้นผมก็จะ บริหารคนง่าย
โอ้
จัดการคนง่ายเพราะนั้นก็ไม่ต้องแปลกใจที่พี่ๆลูกศิษย์จะนิมนต์หลวงพ่อหลวงลุงไปที่บริษัทตัวเองหรือว่าไปอะไรตัวเองก็คือ มันง่ายในการ มันดีกับทุกคนดีกับตัว ลูกน้องเราดีกับ องค์กรเราดีกับนั่นทั้งหมดก็ เหมือนเดิมครับเพราะผมถ้าไปที่ไหนก็ นิมนต์หลวงพ่อหลวงลุงเหมือนเดิม
โห